เหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกา
ไม่ปกติเนี่ยก่อนที่จะมีพิธีสาบานตน
ซึ่งเขาจะมี
สองอาทิตย์สองอาทิตย์วันที่ยี่สิบมกราเนี่ยสองอาทิตย์ก่อนที่จะสาบานตนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คณะผู้เลือกตั้งเนี่ยเขาจะมาประชุมที่รัฐสภาที่ที่ที่วอชิงตันเพื่อที่จะลงมติตามที่เขาแต่ละรัฐให้มาซึ่งมันก็ต้องไปประชุมร่วมกับสวสสนะเพราะว่าถ้าบางบางรัฐเนี่ยสวหรือสสเขาอาจจะค้านว่าอันนี้ต้องให้นับคะแนนใหม่หรืออะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ ต้องมีการยื่นมตินี้
ในระหว่างนี้นะทรัมป์ก็บอกกับคนสนับสนุนว่าให้ไปที่รัฐสภา ที่ประชุมที่อาคารอาคารที่เป็นอาคารทรงโดมเหมือนกับเออเซนต์ปอลอ่ะเอออาคารรัฐสภานั่นน่ะเสร็จแล้วปรากฏว่าคนที่ไปเนี่ยฮือกันเข้าไป
สภาคองเกรส ค่ะ ค่ะ
เกิดจลาจลแล้วมีคนตายคนหนึ่งด้วย
อืม ค่ะ
นะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ทุกคนงงไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเนี่ย
นี่ประเทศ
แล้วมีจะยิงเอานะจะบุกเข้าไปเหมือนในหนังเลยว่ะ
อาจารย์เออใช่ใช่ใช่
เหมือนในหนังเลยว่ะ
ที่สำคัญเนี่ยปืนเนี่ยจ่อแบบนี้เลยนะในภาพที่ออกมา
เอ้ยไม่คือคือไม่ประตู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 ที่จะเข้าไปที่ประชุมอ่ะคืออาคารรัฐสภามันมีสองปีก
ค่ะ อืม
ปีกหนึ่งเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรอีกปีกหนึ่งเนี่ยปีกรัฐสภาเขาประชุมพร้อมกันก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไปคนที่บุกเข้าไปข้างในก็ที่จริงมันมีตำรวจตำรวจแต่ก็มันฮือเข้าไปก็เหมือนกันน่ะคนเยอะๆตำรวจก็ไม่กล้าหรอกเสร็จแล้วไม่
ค่ะ ค่ะ แต่ภาพเหมือนในหนังที่อาจารย์บอก
เสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าไปที่ไปห้องประชุมสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเอาแก๊สน้ำเอาไว้หน้ากากกันแก๊สน้ำตาเนี่ยให้สสหลบกันตามโต๊ะตามโต๊ะเนี่ย
ค่ะค่ะ อ๋อถึงว่าในภาพมันก็จะมีถุงคลุมศีรษะกันแก๊สน้ำตา
เออ ใช่ใช่คือเดี๋ยวเขาถ้าจำเป็นเขาถ้าเกิดบุกเข้ามาเขาจะยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็เขาก็ไปยืนรอตรงประตูเลยนะถ้ามึงปลุกประตูเข้ามากูยิงมึงเลยนะ
ค่ะ จ่อเลย
เออแล้วก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเรียกกองกำลังรักษาความสงบแห่งชาติ National Guard จาก รู้สึกจะเป็นนายกเทศมนตรีของกรุงวอชิงตันเนี่ยเขาเป็นคนเรียกมา
ค่ะ
แล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ยังฉุกเฉินไปจนถึงวันที่ยี่สิบมกราเลยนะ
คือประกาศออกไปอีก สิบห้าวันถึงเหตุรุนแรง
เออแต่ว่าเรื่องการโหวตเนี่ยจบไปแล้วล่าสุดเนี่ยโหวตเรียบร้อยแล้วที่ว่าเอ่อเอ่อให้ไบเดนเป็นแล้วก็ทรัมป์ไปเนี่ยนะ
ค่ะ แต่ทรัมป์เขาไม่ยอมจริงๆนะอาจารย์ก่อนหน้านี้แล้วก็ทวีต
ช่างช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างคือคนบ้ามันมีหลายประเภทคุณไอ้นี่มันบ้าชนิดที่เราบ้าจนกูบ้าจนงงไปหมดแล้วแล้วเผอิญมันมีเรื่องอื่นด้วย
<laughs> ค่ะ อืม
การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภารัฐจอร์เจียครั้งที่แล้วที่เลือกพร้อมๆกันนะปรากฏว่าไม่มีใครได้เสียงข้างมาก
ค่ะ
เลยต้องเลือกใหม่
อ๋อ ค่ะ
แล้วเดิมเนี่ยจอร์เจียเนี่ยมีสมาชิกวุฒิสภาของพรรค ริพับลิกันเนี่ยสองคน
ค่ะ
นะและครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ชนะ ไม่คะแนนไม่ถึงเกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันพูดง่ายว่าไม่รับรอง
ค่ะ
ก็เลยต้องมาเลือกใหม่เลือกใหม่ใกล้ๆกันนี่แหละปรากฏว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยชนะทั้งสองคน
ค่ะ ได้รับชัยชนะไปทั้งวอร์น็อกและออสซอฟ
พอได้รับชัยชนะปั๊บ มันทำให้คะแนนจำนวนสสวของริพับลิกันซึ่งเดิมเนี่ยมันห้าสิบต่อสี่สิบแปดเทียบกับเดโมแครตมันก็พลิกข้างกลายเป็นห้าสิบต่อห้าสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคุณอย่าลืมนะระบบอเมริกานี่ก็แปลก รองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสเนี่ย เขาทำหน้าที่ประธานวุฒิสภาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับตอนนี้
ค่ะ
ฝ่ายบริหารเป็นเดโมแครต
อืม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร congressman เนี่ยเสียงข้างมากเป็นเดโมแครต
ค่ะ
สวซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเสียงข้างน้อยตอนนี้ก็เท่ากันแต่ก็ถือว่าเป็นเสียงข้างมาก
ค่ะ
มันถึงได้เกิดกรณีพัวพันไปหลายอย่างนี่ไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาก็ถูกท้าทายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของผู้นำทั่วโลกเลยค่ะกับกรณีนี้
เออ เออใช่เขาสมเพชสมเพช
เออ
วีวีเรามีความรู้สึกสมเพชกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวก่อนแต่อเมริกาเนี่ยนะคะ สำหรับปีที่ผ่านมาโควิดเขาก็ยังระอุอยู่ แล้วก็มีการประท้วงเนี่ยนะคะ ออกมาอีกหลายระลอก แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยนะคะ เป็นชาติมหาอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในหลายชาติด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่ามองเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ย อันนั้นช่างเขาเหอะหน้าตักเขาเยอะ
ไม่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่มีสวสสนะ
ค่ะ
เงินที่จะช่วยเหลือเก้าแสนล้านเหรียญก็ไม่จบนะ
ค่ะ
ไอ้ทำนี่ก็ดึงแล้วดึงอีกจะไม่ยอมเซ็นนะสุดท้ายจบแล้วอ่ะ
ค่ะ อันนั้นเงินประเทศเขา ดูเงินในประเทศเราบ้างดีกว่าโควิดรอบใหม่
โอ้โหตอนมามามาเดี๋ยว